กำหนดการเปิดเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ก็ทำให้หลาย ๆ โรงเรียนเริ่มเตรียมความพร้อมนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระจังหวัดตาก ซึ่งก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ ขณะนี้ก็เร่งทำความสะอาดด้วยการฆ่าเชื้อบริเวณโรงเรียนด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ด้านหลังผมนะครับเป็นอาคารเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ วันนี้เทศบาลตำบลพบพระนะครับ มาทำการฉีด น้ำยาฆ่าเชื้อป้องกัน โรคโควิด -19 นะครับ
มาตรการป้องกันโควิด -19 ของโรงเรียนในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก หลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอพบพระ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางโรงเรียนในพื้นที่อำเภอพบพระได้ร่วมกันทำความสะอาดห้องเรียนสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนเพื่อป้องกันเชื้อโรค โดยการทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อห้องเรียนและอาคารต่างๆ ให้สะอาดปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากหลายหน่วยงาน เช่น เทศบาลตำบลพบพระ องค์การบริหารส่วนตำบลพบพระ ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน และโรงพยาบาลพบพระที่ได้เข้ามาให้คำแนะนำเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19
นโยบายในการป้องกันนะครับโควิด -19 คือโรงเรียนเราได้มีการเตรียมการมาพอสมควรนะครับ ซึ่งเราได้บทเรียนจากการระบาดครั้งที่ 1 ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีการประชุมผู้ปกครองประชุมครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อที่จะร่วมมือกันนะครับ เพื่อหามาตรการป้องกัน และเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดครับ โรงเรียนชุมชนบ้านพระถือว่าโชคดีมากครับที่ผู้ปกครองนะครับ ชุมชนตลอดจนหน่วยงานในพื้นที่นะครับอบตเทศบาล ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นสาธารณสุขนะครับ ได้มาช่วยกันนะครับ เพื่อทำความสะอาดแล้วก็เตรียมนะครับ มาตรการต่างๆ เพื่อที่จะเปิดเรียน และที่สำคัญหน่วยงานในระดับเขตพื้นที่การศึกษาก็ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ได้มีการเข้ามาดูมาพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดเพื่อให้เด็กๆได้ปลอดภัย ผู้ปกครองมั่นใจว่ามาโรงเรียนแล้วจะไม่ติดเชื้อไวรัสโควิดครับ
โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระมีนักเรียนจำนวน 1,428 คน มาจากหลากหลายพื้นที่ในเขตอำเภอพบพระ การทำความสะอาดในครั้งนี้จึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง และมั่นใจว่าทางโรงเรียนสามารถปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด เชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ครับ นักข่าวพลเมือง ชวลิต วิกุลชัยกิจรายงาน